อ้าว วันนี้เดี๋ยวมากินเอเบียวให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาปอกเอเบียวให้ดู ใครเคยกินมั่งไหม ผลไม้อย่างนี้ มันเพิ่งจะออกใหม่นะคะ เราปลูกในสวนเองค่ะ เนี่ย อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ ในมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันฉ่ำๆ อย่างนี้ แล้วก็เคาะๆ มากินอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วลองกินดูนะคะ อร่อยมากอย่างเงี้ย รสชาติอร่อย เคยกินบ้างไหมคะ ถ้าไม่เคยกินลองชิมดูนะคะ อร่อยมาก ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่สุกแล้วนะคะ อันที่เขียวๆ อย่างนี้ไม่ค่อยสุกนะคะ ไว้หลายๆ วันอยู่ค่ะ แล้วของเราจะเป็นทำสวนเองนะคะ ราคาถูกด้วย ขายส่ง ใครอยากชิมดูก็ได้นะคะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ข้างนอกจะเป็นอย่างนี้ ข้างในจะฉ่ำๆ อย่างนี้ค่ะ ลองชิมด้วยนะคะ รสชาติอร่อย หวาน ผลไม้อย่างนี้ไม่มีใครได้กินด้วยนะคะ เพิ่งจะออกใหม่ค่ะ มีวิตามินซีด้วย วิตามินซีสูงด้วย เนี่ยในมันจะมีอย่างเงี้ย เม็ดมันจะมีอย่างนี้ค่ะ อร่อยมาก เคยกินบ้างไหมคะ ลองซื้อไปชิมดูนะคะ ราคาถูกค่ะ ขายจากสวนค่ะ ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นเอเบียวกวนค่ะ แล้วกวนแล้วเคี่ยวเคี่ยวเสร็จแล้ว แล้วก็ไม่ใส่อะไร ไม่ใส่น้ำตาลอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้ในช้อนอย่างนี้นะคะ อันนี้อร่อยสุดยอดเลยเนี่ย มันกวนแล้วอ่ะ มันสุกแล้วอันเนี้ย อันนี้ยังหวานกว่าเดิมอีกอ่ะ อร่อย อยากสนใจก็ทักมาได้นะคะ แล้วก็อันเป็นสดๆ ก็อย่างนี้ค่ะ แล้วเราทำจากสวนเราเองนะคะ แล้วก็ปลูกเอง ปลูกเองขายเอง ปลูกเองขายเองค่ะ เนี่ย อร่อยมาก ใครอยากชิมดูก็สั่งได้นะคะ ลองชิมดูแล้ว รสชาติอร่อย ฉ่ำ ในมันฉ่ำด้วย เนี่ย สำหรับหนูได้กินอย่างนี้มากกว่าอันเนี้ย เกิดจากต้นใหม่ๆเนี้ย เนี่ยเหลืองๆสุกๆเนี่ย จะอร่อยกว่า เม็ดมันแค่ จะมี3 เม็ดเองนะบางอันก็มี2 เม็ดเองค่ะมันเม็ดใหญ่อะ อร่อยจริงๆค่ะลองชิมดู อร่อยมาก